ได้เวลาแล้วครับตอนนี้นะครับชาวเน็ตของเราเขาเข้าประจำการ
ใช่ ใช่ครับ
หลังจากเขา moving out มา
Moving out
นะฮะ
มาจากในบ้าน
มาจากในบ้านเข้ามาในสตูดิโอของเรา
ไม่แน่ใจว่ากินหมูมะนาวมาก่อนหรือเปล่าด้วยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
<laughs> ไม่ไม่ไม่ เออครับผมแต่ชาวเน็ตของเรานี่เขาเขามาเหมือนเขามาลงพื้นที่แถวนี้นะ
ใช่
เออเขามาลงพื้นที่ตรงโซนนี้ด้วย
ใช่
ด้วยการไปแวะตลาดก่อนก่อนแวะมาเจอพวกเรา
ถูกต้องอันนั้นก็เป็นการลงพื้นที่
เออครับผม ลงพื้นที่แล้วก็แล้วก็อิ่มท้องกันเลยทีเดียวเออครับผมนะฮะ
<chuckles> แบบหนึ่ง ใช่ครับผม ชาวเน็ตของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะแน่นอนอยู่แล้วทุกวันพุธเราจะมีชาวเน็ตมานะครับไม่ได้พูดคุยเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งแต่มาพูดคุยตลอดทั้งรายการเลยนะครับผม
อืม ครับ ครับ เออ
ชาวเน็ตของเราคนนี้นี่เป็นน้องที่น่ารักของผมนะครับผมเราเคยเล่นละครด้วยกัน
ครับ อ่า
เราเช็คกันในบ้านเมื่อสักครู่นี้น่าจะเกินสิบปีแล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
ที่เราเคยร่วมเล่นละครด้วยกัน
เกินหนึ่งทศวรรษเลยเหรอฮะ
เกินหนึ่งทศวรรษแล้วอาจจะเกินไปมากกว่านั้นก็ได้
ใช่โอ้ยขนาดนั้นเออ
นะครับผม ณตอนนี้เราก็เติบโตขึ้นมากนะฮะ
อ่าครับผม
ทั้งทั้งผมและน้องนะครับผม
ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆเลยนะครับให้กับชาวเน็ตของเรานะครับผมน้องหมิวสิริลภัสครับผ
สวัสดีคร
มสั
บสวัสดีคุณห
ค่ะ
วัสดี
มิว
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ห
เรารวนเติบโตไปพร้อมอายุและน้ำหนัก
ใช่
นี่เธอไม่เกี่ยวกัน
หมิวหมิวไม่เอาเฮ้ย
เราพูดถึงอายุเราพูดถึงอายุ
เราพูดการเติบโตทางด้านอายุและหน้าที่การงาน
ประสบการณ์ อ๋อ โอ
อ่
เออครับ
เคโอเค
า
โอเค
ผมนะครับโอ้วันนี้นี่คุณหมิวมานะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เห็นเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าอะไรการแสดงออกนะการเอ่อแสดงออกทางความคิดนะ
โอเค ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ในเรื่องของทางด้านการเมืองเนี่ยมาตั้งนานแล้ว
ใช่
พักใหญ่แล้วเออนะครับแล้วก็วันนี้คุณหมิวเองก็ก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งบทบาทแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะอีกหนึ่งบทบาทกับการที่จะมาเป็นอาสามาเป็นตัวแทนของประชาชนด้วย
ใช่ค่ะ อืม ขอเป็นกระบอกเสียงละกัน
อ่าครับ
ครับ
อ่าจากก่อนหน้านี้คือเราจะใช้ชื่อเสียงในด้านของการเป็นนักแสดงเนาะในการเป็นกระบอกเสียงต่างๆให้กับประชาชนตอนนี้
ผม อืม ครับ อืม
ถ้ามีโอกาสได้ทำจริง
อืม
ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผมอืม
ดีดีดี
งั้น
แต่วันนี้ขอเป็นชาวเน็ตก่อนขอปักแจ๋ว
เออวันนี้ วันนี้แบบ <laughs> ขอปากแจ๋วก่อนละกันเออ
<chuckles> วัน วันวันนี้คือชาวเน็ตเลย
เออมันต้องอย่างนี้มัน
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตเลย
ต้องอย่างนี้เออ
คือถ้าใครติดตามหมิวเนี่ยจะรู้เลยว่า
ครับ
skill การปักแจ๋วใน ในอินเทอร์
<laughs> ไม่
<laughs>
เน็ตก็คือไม่
ธรรมดา ไม่ธรรมดาเอ
ไม่ไปส่องรองใครเลย
อ
ไม่ทำ
จริง
อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการเออเรา
เราต้องการจากชาวเน็ต
ๆใช่
ต้องการครับเรา
งาน
เออ
ต้องการครับ
อดิเรกคือการตีกับ ไอ โอ และสลิม
อ๋อ
<laughs> ยัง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 เจอเยอะอยู่ไหมครับ
ตอนช่วงนี้ไม่ค่อยมี
เหล่าไอโอ
ก็ แต่ก็มีบ้างค่ะ ก็มีบ้างแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจไปให้เวลาแล้ว
อ่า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 ฮะ
อืมเพราะว่า
อ่าอ่า
เออ
ตอนนี้เรามีอย่างอื่นที่มันใหญ่กว่าต้องทำ
ที่ต้องทำเนาะ
ใช
เออ่
เออครับผม
ก็เอาเป็นแบบว่าโต้เถียงกันพอคลายเครียด
อ่า
เออ
อ่าเป็นที่ระเป็นสนามอารมณ์
คือคือเอาแบบ อ่า
ไปอ๋อ
<laughs> คือเป็นแบบอ่าก็นิดนิดหน่อยหน่อยแต่แตะกันนิด
เออ
ใช
นึง
เออ
ให้พอหายคิดถึง
่ ให้พอเป็นสนามอารมณ์นิด
เออ
โอ้โห
นึง
เป็นสนามอารมณ์ว่าแบบเออแกว่าอย่างนี้ใช่ไหมฉันว่าอย่างนี้ก็
ให้พอเป็นสนามอารมณ์ เออ
ใช่
แลกๆกันไปสักประมาณ สองสาม ทีพอละ
เออ
อุ๊ยเอาคุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้
เออเออเออ
อันนี้คุยด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย
อันอันนี้อันนี้คือรั้วมันเป็นแฟกต์แล้วใช่ไหม
ใช่
คุยกันด้วยเหตุผลกับคนเหล่านี้ไม่ได้แล้ว
คือมันเกิน ไม่ได้ไม่ได้เราตกตะกอนมาแล้วว่าคนจำพวกนี้คือเราคุยด้วย
เออๆๆ
fact ไม่ได้
เออ
อา
เราคุยด้วยอารมณ์อย่างเดียวเลย
เออ อะฮะ
อา
เอาแบบคลายเครียดกันไปเลย
แลกกัน
เออ
อุ้ยสนุกสนามอารมณ์จริง
เออ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้คลายเครียดด้วยเพราะก็มาทางอารมณ์เหมือนกันนั่นแหละ
ๆอืม
อีกฝั่งหนึ่งอะ
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ทุกวันนี้ก็เป็นห่วงอยู่บอกเตงเตงได้สามร้อยบาทเตงทำงานคุ้มจังเลยนะ
เออไม่โดนหักหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเออ
ขยันจริงขยัน
ทำงาน
ใช่
จริง
จริงทำงานคุ้ม
ไหมครับ
อา
โอ้นะครับนี่คุณพลอยรุ้งถามว่าคุณหมิวตัดผมสั้นหรือเปล่าคะ
อ่า
ตัดตัดนานยังทรงเนี้ย
ค่อนข้างยาวนิดนึง
เออ
<chuckles> เฮ้ย ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
อ๋อยังเหรอ
อันนี้คืออะไรเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนทรงเพิ่งเปลี่ยนทรงเลย
เพิ่งตัดค่ะเพิ่งตัดมาเมื่อเมื่อเมื่อสองวันก่อนนี้เองค่ะ
โอ้โฮ
อา
ใช
คืออันนี้เพื่อเพื่อให้การทำงานของเรา
่ เพื่อหนึ่ง
แบบว่าหรือว่าหรือว่าอยากจะเปลี่ยนลุกหรือว่าคือยังไงครับ
เออจริงๆตอนแรกคือป่วยนะป่วยมากอืมคือแบบรู้สึก
เออๆๆๆๆ
อา
มันไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำอะไรให้หน้ามันดูสดใสขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาไปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อาๆครับ
มันจะร้อน
เออ
ร้อนมาก
อา ๆ ใช่
ๆๆๆ
ๆ ๆ
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอ่ะตัดตัดสั้นไปเลยแล้วกันไหนๆผมก็เสียแล้วก็ตัดสั้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเลี้ยง
เออๆๆ
เออ
ใหม่
อ๋อเออเฮ้ยเออ
จริง ๆ หมิวไม่เคยตัดผมสั้นเลยเนาะ
เคยพี่เคย
จริงเปล่า เคยแล้วเหรอ?
เคยแบบเคยสั้นกว่านี้อีกอีกมากเลยอ่ะ
นานแล้วเปล่า เหรอ
อ๋อ
อืม
ครับ
เหรอ?
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนั้นก็คือแม่ใกล้จะอกแตกตายละก็เลยไว้ยาว
เออๆๆๆอ๋อ
อ๋อ
นี่แม่ยังไม่เห็นนะคะ
อ้าวจริงเปล่า?
ครับอ้าวจริงเปล่าเนี่ย
แม่ครับ แม่ครับ หมิวตัดผมสั้นแล้วนะครับ
เออครับผม
อ่าถ้าแม่เห็นตอนนี้น่าจะน่าจะโดนสวดชุดใหญ่อยู่
ฝาก
ยาวเลยค่ะยาว
<laughs>
อืม
เลยค่ะเออนะฮะ
แต่ก็ดีนะ หมายถึงว่ามันก็ง่ายต่อการทำงานด้วย
ใช่คือหมิวว่าเป็นคนชอบผมสั้นเพราะว่าเวลาแบบมันดูแลมันทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันง่ายอืม
อา อา ๆ โอเคไม่เสียเวลามากด้วย
ใช่แต่ผมยาวก็จะอีกแบบหนึ่งก็จะ
เนาะ
เออ
ดูแบบเรียบร้อยหน่อย
อา
อา
อืม
ก็เป็นอีกลุกไงเออ
ขัดกับ character จริง
ใช่
เฮ้ยโอ้โฮเราเราต้องได้หลายแบบเออเราก็ต้องแบบว่าลุยได้แล้วก็หวานได้
ใช่
ได
อะไรแบบ
อา
้
นี้ใช่ไหมครับ
อืม
เอองั้นผมถามนิดหนึ่งคือไหนๆเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่อะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือถามถึงบรรยากาศหน่อยแน่นอนคือยังไม่ได้มีการยุบสภา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็เหมือนเหมือนจะรู้แล้วว่าฤกษ์มันคือวันไหนวันธงชัยอะไรเนี้ยเนาะ
อืม
อา
เออนะครับแต่ว่าอาโอเคก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเวลาของการเลือกตั้งเข้ามาทุกทีบรรยากาศช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับถามถามคุณหมิวหน่อย
ค่ะ เอาจริงๆ ตอนนี้ว่าที่ผู้สมัครหลายๆคนก็เริ่มลงพื้นที่แล้วนะคะแบบบาง
ครับ
อืม
คนก็ถ้าเป็นหน้าใหม่อย่างเงี้ยก็จะเป็นการแบบไปแนะนำตัวให้
อืม
ครับ
รู้จักว่าโอเคตอนนี้เรามาลงเป็นว่าที่ผู้สมัครในเขตนี้นะอย่างหมิวเองอย่างเงี้ยหลายๆคนรู้จักในฐานะที่เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืม
ก็เวลาลงพื้นที่ไปก็จะแบบเอ้ยคนนี้เคยอยู่แบบช่องนี้เคยเล่นละครใช่
อาๆ
อ
ๆ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
าครับผม
เราก็จะต้องแนะนำในอีกหนึ่งบทบาทไปว่าโอเคค่ะใช่หนูเคยเล่นละครแต่ว่าตอนนี้หนูมาลงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสแล้วนะ
อา
อ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะ
าครับผมอืม
อืม
ให้เขารู้จักในอีกหนึ่งบทบาทกันไปแต่ว่าสนุกค่ะ
ครับ
ไปลงพื้นที่แต่ละที่ก็คือได้รับการตอบรับที่ดี
อืม
อื
ครับ
ใช่หลายๆคนก็แบบว่าเออแบบเข้ามาแบบเออเดี๋ยวนี้ไม่เล่นละครแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
มๆๆ อา
อา
อืมแล้วบอกว่าคนนี้จะจะเป็นนางร้ายหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับผม อาๆๆๆๆ
อาๆ
อืม
ๆ
คือคุ้นหน้าคุ้นตาเราอยู่แล้วอะเออเออ
ใช่บอกว่าใช่ค่ะบอกตัวจริงร้ายกว่าในทีวีค่ะคุณแม่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้ายในสภาให้ค่ะเออนะครับกับเรื่องราวของคอร์รัปชัน
โอ้ หลายๆคนบอกเหมือนกัน
อา
เออบอกว่าอยากเห็นแบบว่าหมิวเข้าไปอยู่ในสภาแล้วแบบไปอภิปรายแบบไปฟาดอะไรเงี้ยบอกว่า
เออ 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 เออ
เลือกหนูเข้าไปค่ะ
อา
อา
รับรองสนุกแน่ค่ะ
เออ
เห็นแน่นอน ได้เห็นแน่นอน
เออนะฮะ แล้วแล้วคือเอ่อ เขาเรียกว่าจะใช้ว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อา
ประชาชนค่ะ
ที่เราได้ไปเจอเนี่ยคือแบบว่าเขามีความตื่นตัวกับการเลือกตั้งขนาดไหนครับ
เออ
จริงๆ ครั้งเนี้ยเลือกตั้งครั้งเนี้ยสนุกนะหมิวว่าสนุกเพราะว่าหลายๆ
อืม
คนเริ่มเออรู้สึกว่าแบบประเทศมันไม่เดินต่อ
เออ
อืม
เออมันเริ่มแบบ stuck อยู่ตรงนี้แล้วแล้ว
ครับ
ครับ
เขาอยากเปลี่ยน
ครับ
เขาอยากเห็นเอ่อคนทำงานที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศของเราได้จริงๆอย่างเงี้
อืม
ครับ
ยแล้วก็
อืม
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออเรื่องของการเมืองแบบเก่าอ่ะมันควรจะต้องถูกพลิกโฉมไปแล้วอะ
อืม
อืม
แล้วหลายๆ คนเริ่มตื่นตัวในการที่จะแบบ เฮ้ยมันมีมันมีกลุ่มคนหรือว่ามันมีคนที่แบบอยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบอบต่างๆหรือว่าอยากจะเข้ามา
อืมอืม
อา
เปลี่ยนแปลง
โครงสร้างอะไรแบบนี้อืมครับ
โครงสร้างต่างๆหรืออยากจะมาพัฒนาเรื่องของแบบรัฐสวัสดิการให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
คนเริ่มใส่ใจคำว่ารัฐสวัสดิการมากขึ้นคนเริ่ม
อา
อืม
ใส่ใจในการหันมามองว่าเขาควรจะได้คุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้น
อืม
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเออค้าขายไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีคนก็อยากเปลี่ยนอ่ะเออเพราะ
ครับ
อืม
ว่าครั้งเนี้ยก็หลายๆคนก็เริ่มบอกแล้วว่าเอออยากจะอยากจะเปลี่ยนอยากจะลองอะไรใหม่ๆที่มันแบบ
ครับ อืม
ทำให้ประเทศมันแบบเออมันเดินหน้าคือไม่อ่านหนังสือเล่มเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
ตามที่หมิวได้ ได้ ได้รู้จักมาเอง ได้เห็นมาเอง เวลาที่ไปลงพื้นที่ อย่างเงี้ยครับ คือแน่นอนข้อดีมันก็จะคือว่า เอ่อ เราเป็นนักแสดง นั่นแปลว่าเวลาที่ประชาชนในพื้นที่เห็นก็สามารถเหมือนจะคุ้นหน้าคุ้นตาเราได้ทันที
ค่ะ
เออ
อ่า
นั่นมันคือประเด็นหนึ่ง เวลามันพูดคุยมันก็อาจจะไม่เคอะเขินนะ
อืม
เ
รู้สึก
อ่า
หมือนคนเคยเห็นหน้ากันมาก่อน
ใกล้ชิดกันอะเนาะเออใช่
อืม
แต่ว่า พาร์ต ของการจะเข้ามาทำหน้าที่เป็น สส กับการเป็นนักแสดงมาก่อนเนี่ย อันนี้มันเป็นด่านที่สำคัญบางอย่างไหมในการที่แบบจะทะลุไปว่า โอเค บทบาทเดิมเป็นบทบาทเดิม แต่บทบาทต่อไปเราจะเป็น
อืม
สส แล้วนะ ขออาสามาดูแลนะ
อืม
มัน มัน มันเป็นด่านที่สำคัญไหม หรือว่าจริง ๆ มันก็เข้าใจกันได้ง่าย
เอาจริงๆหมิวว่าเรื่องของสสสสมันจะ work ในเรื่องของด้านนโยบายถูกไหมคะใน
ๆครับ
อืม
การผลักดันนโยบายต่างๆหรือว่าในการชี้ปัญหาชี้เป้าในการแก้ปัญหาอย่างอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออหมิวรู้สึกว่า skill ที่หมิวมีสามารถทำได้หนึ่งคือการสื่อสารให้กับประชาชนรู้เรื่องว่าเขามีสิทธิ์อะไร
อืมครับ
อืม
เออเขาควรจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออสิ่งที่รัฐควรจะให้เขาอะคืออะไรตอนนี้ประชาชนยังไม่รู้สิทธิ์เอ่อสิทธิของตัวเองเยอะมาก
อืมอืม
อา
อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเรื่อง skill การพูดของหมิวในการสื่อสารหมิวเรียนสื่อสารมวลชนมาหมิวเป็น
อืม
อืมอืมๆ
พิธีกรมาเราสามารถเราสามารถที่จะสื่อสารตรงนี้ให้คนเข้าใจได้ง่ายๆ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เอออย่างแบบ เงินเด็กเล็กอย่างเงี้ยจริงๆนโยบายมันมีให้แต่ว่าตอนนี้ถามว่าประชาชนรู้หรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม
อืม
เออก็
อืมอืม
อืม
ก็กูก็แค่คลอดลูกมาแค่คลอดลูกไม่ได้
อืม
ไม่รู้เลยว่าต้องได้เงินหรือจะ
อา
อืม
ได้เงินต้องไปทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ๆๆๆอืม
อืมอืม
เออหมิวรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะมันต้องมีคนที่ไปทวงงบประมาณที่มันวางอยู่ผิดที่อ่ะ
อืม
อืม
เอามาให้ใช้กับประชาชนได้จริงๆ
อืม
อืม
คือปลายทางแล้วอะเอาจริงๆ in case ว่าไม่ว่าจะพรรคไหน หรือว่าใครที่จะได้ไปอ่ะแต่สุดท้ายแล้วหมิวรู้สึกว่าถ้าเราได้ทำงานร่วมกันแล้วปลายทางสุดท้ายประโยชน์มันคือของประชาชน
อืม อืม
อันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราตั้งใจไว้
อืม
อืม
เออว่าประชาชนสุดท้ายแล้วประชาชนต้องได้ประโยชน์ไม่ว่าจะตีกันอะไรนักหนาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องตั้งคำถามว่าอันเนี้ยที่เราตีกันเนี่ยสุดท้ายประชาชนได้ประโยชน์หรือเปล่า
อืม อืม
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี้มันแบบอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่อ่ะเออ
อืม
อืม
ประโยชน์ไม่ได้ตกอยู่กับคนที่เขาควรจะได้จริงๆไงพี่เข้าใจ
อืม
อืม
ป่ะเออ
อือๆ ๆ ๆ
อืมอือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่จะเข้าไปสื่อสารให้กับเอ่อคนที่ทำงานในเชิงนโยบายเราก็สามารถรับปัญหาจากประชาชนเพื่อที่จะเอาไปนำเสนอนโยบายให้กับ
ครับ
อืม
เขาได้คือเราสามารถเป็นตัวกลาง
อืม
อา
ได้ระหว่าง ในการรับปัญหาของประชาชนมาไปทำต่อหรือว่าเรามีนโยบายอะไรลงมาเอ่อสื่อสารให้กับประชาชนได้เข้าใจในสิ่งที่ง่ายคือย่อยให้เขาเข้าใจง่ายแล้วเขาจะได้รู้ว่าสิทธิที่เขาก็ได้อะมีอะไรบ้าง
อา
อืม
อันเนี้ยหมิวว่ามันคือ skill ที่เราใช้ได้แ
อืม
อืม
ต่ส่วนในแง่ของเรื่องวิชาการในแง่ของเรื่องกฎหมายหมิวว่ามันก็มีคนที่เขาเชี่ยวชาญตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
อืมหมิวว่าในสภามันควรจะต้องมีคนหลายๆความสามารถ
อืม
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 หลายๆรูปแบบอ่ะ
อืม
อืม
เออที่จะแบบที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้ร่วมกันแล้วสุดท้ายประโยชน์มันเกิดที่ประชาชนสูงสุด
อืม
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 เพราะยังไงมันต้องเป็นเป้านี้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
เป้าอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช
มันก็ต้องเป้าที่
่
ที่ประชาชน
ซึ่งก็เมื่อเมื่อกี้หลายท่านก็พูดเหมือนกันนะครับว่าเออแบบเนี่ยเออก็น่าสนใจมากเพราะว่าในในรอบนี้ก็มีคนที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตาอ่าในเขาเรียกว่าอะไรในในแวดวงเอ่อบันเทิงเนี่ย
อืม เออ
อา
หลายท่านเหมือนกันอ่ะแน่นอนมีคุณหมิวอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มีพูดถึงคุณอ๋อมด้วย
ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีของทางพรรคอื่นๆด้วยเหมือนกันนะ
มีพี่เพชร กรุณพล
อ่าพี่อ่าใช่พี่เพชรด้วยแต่แต่พี่เพชรีก็ลงมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับนะฮะ
ม ใช่ มีพี่คิง
อ่าพี่คิง
พี่คิง
อืม
คุณฟิล์ม
ก่อนบ่าย คุณฟิล์ม
เอออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็
คุณเมธี
เออใช่จริง
อ่
ใช่
ด้วยเอ
า
อา
อนะครับก็น่าสนใจนะ
หลายคนค่ะหลาย
ใช่
อืมครับผมอืม
คนหลายคนก็จริงๆเคยได้ไปคุยใน Clubhouse เหมือนกัน
ครับ
ว่าเรื่องของเนี่ยดารากับการเมืองอะไรเงี้ย
เออ
อืมอืม
ใช่เราก็รู้สึกว่าอย่างตอนที่เรารู้ว่าพี่อ๋อมลงอย่างเงี้ยเราดีใจมากเลยเพราะว่าหนึ่งคือพี่อ๋อมก็เป็นกระบอกเสียงให้
อืม อืม
ใช่ๆๆ
กับเขาเช่นเดียวกันในการที่จะแบบบอกว่าเออตรงนี้มีปัญหาตรงนี้มีปัญหาหรือว่าในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยเรา
ๆ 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 เออ
อืม
รู้สึกว่า
อย่างต่อเนื่องด้วยนะ
อืมอืม
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละมันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับวงการบันเทิงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคนสาธารณะเนี่ยสามารถแสดงออกทางความคิดเห็นทางด้านต่างๆได้
อืม อา
อืม
โดยที่เออมันไม่กระทบกับการใช้ชีวิตและงานหน้าที่การงานของเรา
อืมอืมอืม
เออ
อืม
ก็เราก็มาส่งเสียงได้นี่
เออเฮ้ย ประเด็น
อืม
ใช่ไหมแล้วมันเหมือนมันมันเหมือนยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนมันต้องมีตัวอย่างเนาะ
นี้สำคัญนะ ใช่
ตัวอย่างให้แบบคนอื่นๆในแวดวงบันเทิงเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยแสดงความเห็นได้
เออ ใช่ ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยส่งเสริมให้เถอะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องขวางประชาธิปไตยส่งเสริมกันนะไม่เอานะเออ
ไม่งั้น ไม่งั้นเราจะ ก็ตอนขวางก็ยังเห็นเป่าได้อะ
ก็นั่นน่ะดิเออครับผม
ทำได้
Come on man
ไม่หรอกแต่ประเด็นก็คือว่าไม่งั้นมันจะติดหล่มเดิม
เออ
ใช่ไหมที่เขาชอบพูด
ครับ
อืม
กันว่าแบบ เอ่อ ไม่อยากให้คนเป็นนักแสดงแสดงความเห็นทางด้านการเมืองเลยครับ การเมือง
อืม
อ่า
เลยค่ะ ก็ว่ากันไป
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบเหตุผลที่เอามาใช้เยอะมาก และใช้ทุกทีก็งงทุกที ก็คือว่าเวลาที่คุณเป็นนักแสดงเนี่ย คนที่ชอบคุณเนี่ยเขามีความคิดกันหลากหลายรูปแบบนะ การที่คุณส่งเสียงในประเด็นนี้ขึ้นมา มันอาจจะทำให้อีกคนฝั่งหนึ่งไม่ชอบก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
นี่เป็นเหตุผลเหรอวะ
เออ
<laughs> นี่ใช่เหตุผลด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะดิ ทำไมวะ
คิดอย่างงี้ได้ด้วยเหรอ เออ
โอ้มีคนบอกว่ามีคุณสมรักคำสิงห์ด้วย
อาใช่
มีหนุ่มเสกด้วยฮะโอ้โหนี่
อ๋อ อ่
คุณ
นี่เป็น
า
เป็น
คุณสมรัก คำสิงห์ นี่เราจะนับว่าเป็นคนวงการบันเทิงไหม ก็เป็นเนาะ
ก็เป็นแหละ
ก็เล่นหนัง
เป็นเป็น
เป็นแหละ
เล่นอะไรก็
เออเล่น
ก็
ต้องเป็นนะ
ละครเป็น
เออใช่ไหม
เออ
พิธีกรอยู่พี่สมรัก
มีใครอีกฮะมีประมาณนี้เนาะ
เออ ประมาณนี้
มีเออชื่ออะไรนะคะพี่กุ้งพลอยใช่ใช่
เออ อ๋อเออ
คุณกุ้งพลอยเหรอ?
ชื่อชื่อเก่าคือพี่พี่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะใช
เขาไปพรรคไหนนะ อ่าใช่ใช่เขาไปพรรคไหนไทย่เขาไปไทยไทยศรีวิไลย์ป่ะ
อ๋อ
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจ
ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเออนะ
อ๋อ
มิวว่ามันเป็น
ครับ
sign ที่ดีนะอืมถ้าสุดถ้าสุดท้ายแล้วนะ
เออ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  เออ
สิ่งที่เขาทำคือการที่ออกมาส่งเสียงให้กับคนที่ support เขาคนที่สนับสนุนเขา
เออเออเออ
ครับ
เออ
เอาจริงๆคนที่คนที่ดูละครเราคนที่ดูรายการเราคือประชาชนชั้นรากหญ้านะที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะเว้ย
อาๆ
อืม
ๆ
เออแล้วหมีรู้สึกว่าคนพวกเนี้ยคือคนที่สนับสนุนเราจริงๆถ้าวันหนึ่งเขาแม่งไม่มีเงินจ่ายค่าไฟหรือว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเน็ตอะ
อืม อืม
จนขนาดนั้นอะสุดท้ายแล้วใครจะมาดูละครเราวะสุดท้ายแล้วใครจะมาดูรายการที่เราทำวะมันก็จะไม่มีอะเออคือเรารู้สึกว่าคนพวกนี้คือฐานของคนที่สนับสนุนเราใช่เออในเรื่องของสังกัดในเรื่องของผู้จัดหรือว่าคนที่เป็นเอ่อคนที่ทำงานแบบเป็นระดับบน
อืม เออ อืม อือ ๆ ๆ
เออเออเออ
เองอันนั้นก็ก็เขาก็สนับสนุนเราส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่สนับสนุนเราจริงๆอ่ะคือคนดูอ่ะ
อืม
อืมๆ
อืมเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าคนพวกเนี้ยคือคนที่เขามีบุญคุณกับเราเว้ย
อืม อืมอืมอืม
อืม
เออแล้ววันหนึ่งอ่ะเราเห็นว่าเขาควรมีชีวิตที่มันดีกว่านี้ได้อ่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง
อืม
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 เออแล้วทำไมมึงไม่ทำวะ
อา
เออเออ
แค่ถามเราถามตัวเองแค่นี้เลยว่ามึงรู้แล้วมึงต้องทำไงทำไมมึงไม่
ๆ ๆๆ ๆ
อืม
ทำวะ
เออ
ก็แค่ทำแค่นั้นเอง
อืม ส่งเสียงกัน
อา
ก็แค่พูดออกมาแค่นั้นเองอืม
สิเออส่งเสียงกันไงเออใช่ไหมครับเมื่อกี้
อืม
<chuckles> คุณ Open Artist บอกว่าเออจะว่าเหมือนคุณปาล์มพอดีเลยก็ตอนเป่าเป่าเหมือนนกพิราบเลย
อืม อะไรคือเป่าเหมือนนก
<chuckles> ทำไมถึงเป่าเหมือนนก
เรา
พิราบ
พิราบเออเดี๋ยวผมก็เลยแบบกำลังคิดอยู่แต่แบบว่าโอ้โหเป็นเป็นคำที่แบบเตะตาจนแบบว่าต้องขอแบบว่านำเหนอหน่อย
พี่ลา
เป่าเหมือนนกพิราบ
เออนะครับ
เมื่อกี้พี่ปาล์มพูดมานี่ติดคอเลยนะ
เออ ฮะ
จริงเปล่า?
อุ้ยเกือบเลยนะติดคอเลยนะ
อ๋อ
<chuckles>
หมิวเหรอ?
โอ้ยหมิวเอง
เออว่ะ
หมิวเอง
อะไร
หมิวนี่หว่า
หลาย หลายหลายคนชอบแบบชอบขุดออกมาว่าแบบไปบอกใช่ค่ะดิฉันนี่แหละค่ะออกไปค่ะ
อ๋อตอนนั้นอ๋อตอนนั้นคุณหมิวก็ไปเหรอ
ออกไป
ไป
เอาเหรอฮะอ๋อเออเออ
ออกไป
เออใช่
เออเออเออ
เคยหมิวเคยคุยนะหมิวเคยคุยกับที่บ้านนะว่าแบบเขาเขาเขาก็ค่อนข้างห้ามปรามในการออกมา
อืม อืม
call out ในครั้งนี้อะไรเงี้ย
เออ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 
หมิวก็นั่งเปิดใจคุยเลยว่าทำไมหรือทำไมเราถึงออกไปไม่ได้ในเมื่อ mindset ที่เราออกมามันเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ครั้งนั้นกับครั้งนี้เหมือนกันว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ประเทศชาติมันพังไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
อื อืม
ตอนนั้นสิ่งที่เราได้ข้อมูลมา สิ่งที่เราได้เสพมาข้อมูลที่เรามีอยู่เราเวทน้ำหนักแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะประเทศเรากำลังจะพัง
อืม
เราเลยออกไปเช่นเดียวกันกับครั้งนี้
อืม อืม
ครั้งนี้เราเห็นกันชัดมากแล้วอะข้อมูลมันเข้าถึงได้มากกว่า ไม่ใช่ข้อมูลที่เขาป้อนเรามาแล้ว มัน
อืม
อืม
คือข้อมูลที่เราไปหาเองเห็นเองทุกคนช่วยกันแชร์
อืมอืม
ช่วยกันแบบกระจายข้อมูล แล้วมันก็เห็นเช่นเดียวกันว่าประเทศมันกำลังพังเพราะฉะนั้น mindset เดียวกันเลยหมิวไม่เคยหมิวไม่เคยปฏิเสธเลยว่าครั้งนั้นหมิวออกไป
อืม อืมอืม อืม
shutdown Bangkok หมิวออกไปแบบเป่านกหวีดเพราะหมิว
อืม อืม
อืม
บอกเลยว่านี่คือ mindset เดียวกันว่าทำไมครั้งที่แล้ว แม่ถึงออกไปได้ทำไมครั้งนี้หนูถึงออกไปไม่ได้
อืม อืมอืม
อืม
mindset เดียวกันว่าประเทศมันกำลังพัง
โอ้โฮแต่ว่าอันนั้นเราก็พูดได้แบบเต็มปากเลยใช่ไหมว่าคือแบบตอนนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราได้มาคือมาจากการป้อน
มันน่ามาก
เป็นข้อมูลที่
อืม
ได้รับมาแล้ว เรียกว่า ได้รับมาแล้วเชื่อทันที
ใช่ก็ตอนนั้นเอาจริงๆนะ มันเพิ่งเริ่มมี Facebook มี High Five มีอะไรอย่างงี้เองนะ การเข้าถึง
อืม
เข้าใจ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
อืม
เรายังไม่รู้จัก Google ได้ดีพอเลยอะ
เออ
อื
ตอนนั้นอะเออแล้ว
เออ
มๆๆๆๆ
ก็เรื่องของการแชร์ข้อมูลใดๆต่างๆ อย่างเงี้ย การรู้เท่าทันสื่อ
อืม
เราก็ยังไม่ได้มีมากมายขนาดนั้น แต่ช่วงนั้น
อืม
อืม
เป็นช่วงที่เรามั่นใจ
เออๆๆ
<laughs> เป็นช่วงที่เรามั่นใจว่าอันนี้แหละฉันคิดถูกแล้วฉัน
อืม
ฉันชั่งน้ำหนักมาแล้วอะไรเงี้ยอืม
ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่อันตรายพอสมควรนะ คือหมายถึงว่าเรายังอาจจะไม่ได้มั่นใจข้อมูลตัวเองมากขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้ข้อมูลน่ะไม่รู้มั่นใจหรือเปล่า
ใช่ อืมอืม
แต่ตอนนี้มั่นใจมาก
ใช
อืม่
ใช่แน่
เพราะฉะนั้นน่ะเพราะฉะนั้นพอเราเติบโตขึ้นน่ะ
อืม
เออเราเติบโตขึ้นเราเข้าถึงสื่อได้มากขึ้น
อืม
เรามีหลายๆข้อมูลที่มันประดังประเดเข้ามา
อา
สมัยก่อนสื่อจะทำหน้าที่เป็น gatekeeper ถูกไหมคะเออหน้าที่กรองมาให้เราแต่ตอนนี้เราต้องทำหน้าที่กรองให้ตัวเองละ
ครับ อา อา
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าเรารับสารมาเยอะๆแล้วเรามาตกตะกอนคิดเองแล้วเราชั่งน้ำหนักเองเรารู้ทั้งบวกและลบของสิ่งที่เราชอบเรารู้ทั้งบวกและลบของสิ่งที่เราไม่ชอบ
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นน่ะหมิวว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนไม่โง่
อืม
อา
เขามีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลได้เยอะมาก
อืม
อืม
เออเดี๋ยวนี้คนไม่โง่คนเสพสื่อเสพข่าวสารไม่ได้โง่เขามีความคิดของตัวเองขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกเชื่อแบบไหนแค่นั้นเอง
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วปิดเขาไม่ได้ด้วย
ใช่
ยังไงเขาก็หาเจอ
ถูกต้อง
อา
เนี่ยคุณเดียบอกว่าแปลกมากนะเออแปลกมากกว่าคือคนออกไปตอนนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่สนใจการเมืองแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ขออยู่ค่าโฆษณาค่ะพี่ตา
<laughs> ครับผมเออนะครับ
เฮ้ย อันนี้ถามหน่อยสิ คือ ณ ตอนนั้นใน ในตัวของคุณหมิวเอง ซึ่ง ณ ตอนนั้นก็เป็นดารานักแส เป็นคนในวงการบันเทิงอะ
อืม
ณ ตอนนั้นมันมีส่วนเยอะไหมกับการที่ เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงออกไปเป็นจำนวนเยอะ เราจึงออกด้วย ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหมิวออกไปตั้งแต่
อืม
ปอออกเพราะมั่น
แรกๆเลย ไปแรกๆเลยเป็นแบบไปตั้งแต่แรกๆเลยไป
อ๋อโอเค
อืม
ในในนามของคนธรรมดาด้วยไม่ได้เคยไปร่วมกับใครไม่ได้เคยไปแบบไปจอยในฐานะดารานักแสดง
อืม
Big Cleaning Day นี่ก็ไปแบบเงียบๆทำเงียบๆคนเดียวตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อืม โอ้โ
อา
ไม่มี
ฮ
ๆ ๆ
ไปออกข่าวไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบ
เออๆ
นักคือนักข่าวมาหมิวยังเดินหลบเลยเพราะหมิวไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบเออเราเราเป็นข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรามาทำเพื่อเอาหน้าหรือเปล่าเอาซีนหรือ
เออๆหรือเอามาเอาซีนอื
อาๆ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ๆ ๆ
มๆๆๆๆๆ
แล้วก็ไปทำเงียบๆของเราคนเดียวภูมิใจของเราคนเดียว
อื้อฮือ โอ้โฮนี่เปิดหมดเลยนะเนี่ย
อืม
อืม
ดี
นี่เปิดหมดเลยนะ
แล้ว
ดี
เออครับผม
แล้วพอมารู้อีกทีหนึ่งก็โอ้
เออๆๆๆๆๆเออ
ไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้
เมื่อกี้คุณเบียร์คุณเบียร์ก็บอกว่าโอ้โฮนี่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนี่อยากคุย moment ตาสว่างเลยนะเออนะฮะ
คุณผู้ชม เราเอาคุณหมิวเป็น SpokeDark Talk ไหม?
เออน่าสนใจนะน่าสนใจนะน่าสนใจจริงๆนะครับนะฮะเอ่อ
อยากคุย ชอบมาก อา
โอ้โหคอมเมนต์มากันเต็มเลยนะครับนะฮะก็ใช่หลายคนก็พูดถึงยุคสมัยนั้นเหมือนกันกับการที่ข้อมูลมันไหลมาทางไหนนะครับอืมใช่ครับผมคิดอย่างไรกับคำว่า
อืม
อะไรนะฮะกปปสเปลี่ยนเป็นส้มบ้าง
อืม
เอออ่ะคุณคุณคุณหมิวคิดว่ายังไงเพราะหลายหลายคนก็มีมีการตราหน้ากันบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นเฟสใหม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
อืม
เอออ่ะคุณหมิวคิดว่ายังไง
ถ้ามองในแง่มุมของหมิวนะเออหมิวรู้สึกว่าเราแค่อยากให้ประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อืม ครับ อืมอือฮึ
ถ้าตอนเอาเอา mindset ของหมิวนะตอนนั้นที่ออกมาก็อยากให้ประเทศมันเปลี่ยนแปลงแบบ
ครับ
อืม
เหมือนโละทุกอย่าง reset แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืม
ตอนนี้ก็เหมือนกันหมิวรู้สึกว่าเออคนอยากได้เส้นทางใหม่ๆอะ option ใหม่ๆ
อืม อืม อืม
เออไม่ใช่แบบการเมืองแบบเดิมหรือแบบการการเล่นการเมืองแบบ
อืม
ต้องใช้คณิตศาสตร์การเมืองหรือต้องใช้คำว่าการเมืองแบบการเมืองอะ
อืม
มิวรู้สึกว่าการเมืองคือการที่คนที่จะเข้ามา มันต้องทำอะไรสักอย่างให้ประเทศมันดีขึ้นอ่ะ
อืม
อืมอือฮึ
อืมไม่ใช่หาผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตัวเองอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะยังมีบางคนที่ยังยึดติดกับการเมืองแบบเก่าๆอยู่
อืม
แต่ว่าบางคนที่เขารู้สึกว่าการเมืองแบบเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเออมันมันทำให้ประเทศมันติดอ่ะ
อืม อืม
เออเขาก็อยากได้ทางใหม่ๆเพราะฉะนั้นพอมันมี
อืม
option ใหม่เกิดขึ้นมา มันก็ไม่ผิดที่เขาจะเลือกทางนั้น
อืม
แต่ว่าคนที่ยังเลือกทางเก่าอยู่เขาก็ไม่ผิดเหมือนกัน
อืม
อืมอืม
เออหมิวว่า คนเรามันไปทางเดียวกันไม่ได้หมดตลอดหรอก ถ้าเกิดคนเราแม่งเห็นด้วยกันทั้งประเทศอะทุกอย่างมันจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นอะ
อืมแต่คือกำลัง
อืม
อืม
จะบอกว่าแต่ความแตกต่าง ในครั้งนั้นกับครั้งนี้ก็คือว่า เราชวนกันไปเลือกตั้ง
จริงใช่ใช่
อืม เราเราไม่ได้ชวนกันไปปิดคูหา
<laughs> อย่าเออ ถูกต้อง
เออครับผมอันนี้คือ
ถูกต้องอย่าไปแบบ อย่าไปปีด อย่าไปเป่า
เออ
อย่าไปอะไรเดี๋ยวตีมือเลย
เออเออเออ เออนะครับ
ตีมือ
นะฮะก็เอ่ออะไรนะฮะ อาครับผมนะโอ้โฮคอมเมนต์มากันเพียบเลยดีวันนี้เราน่าจะคุยกันสนุกครับ